70 แรงม้าครับ 499,000 บาทครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจติดต่อสอบถามที่ 0918611191 นะครับในงานบุกเบิกนะครับ งานไถนะครับ งานดันนะครับ ใหญ่ๆเนี่ยแบบนี้คุ้มๆเลยนะครับ ดูงานดันครับ ดูควันนะครับ สังเกตที่ควันนะครับ ดันโหลดดันหนักๆนะครับ ควันไม่มีไหลนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับมาครับสำหรับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นใหญ่นะครับ เป็นซีรีส์ M นะครับ วันนี้นะครับ ผมมีใหญ่สุดแค่ M7040 มาแนะนำ1คันนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดปี 2556 หรือปี 2012 นะครับ รถใช้งานตัวนี้อยู่ที่ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูชั่วโมงการทำงานนะครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจ หรือว่าพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวที่ติดตามนะครับ ที่สนใจก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ราคาของคันนี้นะครับ เปิดราคาโปรโมชั่นเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ 499,000 บาท เราจัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ไม่มีผ่อนดาวน์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ซีรีส์ M นะครับ เวทกลมนะครับ ตัวนี้เป็นเวทกลมนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ท้ายสวยๆครับมาพร้อมกับผาน6นะครับผาน6ใบ26 นิ้วนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้พี่ซี่นะครับ ทดสอบระบบรีวิวการทำงานนะครับ ใช้งาน 3,542 ชั่วโมงการทำงานครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ใครที่สนใจรีบเลยครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับ รุ่นนี้ออกเร็วแน่นอนครับ 70 แรงมี2คันนะครับ มีตัวราคาถูกอีก1คัน ซึ่งปีมันจะต่ำกว่านะครับ ตัวนี้ 70 แรงม้านะครับ ก็เป็นคลัตช์แห้งนะครับ จะมี draft control หางนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับใครที่เอาไปใช้ในงานบุกเบิกนะครับ งานไถนะครับ งานดันนะครับ ใหญ่ๆเนี่ยแบบนี้คุ้มๆเลยนะครับ นิ่มๆครับ เฟืองไม่มีหอนครับ ใบผานเข้าลงลึกดีนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี draft control หางให้พร้อมนะครับ8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น4สูบ Direct Injection ครับ70 แรงม้านะครับ เครื่องถือว่าใช้งานดีครับ แล้วก็ทนประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับตัวคลัตช์แห้งเนี่ย ดูงานดันครับ ดูควันนะครับ สังเกตที่ควันนะครับ ดันโหลดดันหนักๆนะครับ ควันไม่มีไหลนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ งูคืนครับ70 แรงม้าครับ 499,000 บาทครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจติดต่อสอบถามที่ 0918611191 นะครับ เดี๋ยวดูเพลาปั่นท้ายวิดีโอหน่อยนะครับ กระบอกช่วยยกครับ ปกตินะครับ ดูไมล์ชั่วโมงครับ วัดรอบขึ้นปกติครับเบาะหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่ นะครับ control นะครับ ครบนะครับ ถือว่า ตามอายุการใช้งานของรถนะครับรถประมาณนี้ปีนี้นะครับ ให้เงินดึงใหม่วัดน้ำมันเครื่อง ดึงไม้วัดก็ได้ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ น้ำไม่ดันนะครับใครสนใจนะครับรีบเลยราคานี้ออกไวแน่นอนครับสำหรับคูโบต้านะครับรุ่น M7040 เป็นรถไถนะครับรุ่น M นะครับซีรีส์ขนาดใหญ่นะครับไว้สำหรับงานดันงานไถนะครับพื้นที่ใหญ่ๆตัวนี้เหมาะเลยนะครับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับราคานี้เพียง 499,000 บาทนะครับถูกกว่าคูโบต้า L5018 SP ด้วยซ้ำนะครับสนใจรีบจับจองกันนะครับ